แคนดิเดตนายกนะผมอ่ะ
อืมถ้าคะแนน
เห็นไหมขอบคุณครับ
ได้มากที่สุดในประเทศได้เป็นนายกเลยนะเนี่ย
ครับ กาถูกนะ โอ้โหกำลังเพลินๆกำลังเพลินๆ ก็การ ญาติ ญาติอยู่ต่างประเทศก็โทรบอกเขาได้นะ
อย่าลืมนะคะอยู่ตรงไหนทั่วไทยบัตรชมพูอย่างเดียว
เลือกได้ทั่วประเทศเลือกได้ทั่วประเทศ
เบอร์สิบสี่นะคะ
บัตรสีชมพูนี่ดีอย่างเลือกได้ทั่วประเทศเลย บ้านใครอยู่ที่ไหนเลือกที่นั่น
กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านพรบ
เป็นไงครับ
พรบ
สิบสี่ทั้งบ้านไหมครับ
และสวัสดิการ
แม่ค้า
ต้อง
สิบสี่ทั้งบ้านไหมครับ
เพิ่มค่าเงินเดือนจากขั้นละสามร้อยเป็นที่ตั้งบัตรสีชมพูกาเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่
โอเค เยี่ยมมากเยี่ยมมาก
พรรคท้องที่ไทยเบอร์สิบสี่เบอร์สิบสี่ที่สำคัญได้แก่โครงการชะลอ
สองใบ สีเขียวเบอร์หนึ่ง
คุณ
การขายสินค้าเกษตรทุก
หนูหนูถอยก่อน
สีเขียวแล้วแต่
ชนิดในช่วงราคาตกต่ำรัฐต้องสำรองจ่ายให้ชาวนา
สวัสดีครับ
ครับ
เกษตรกรชาวไร่ชาวนาชาวสวนจะต้องไม่ขาดทุน
เดี๋ยวเราเราติดหนี้กันอยู่ไม่ใช่หรือ
ครับครับ
ข้าวหอมมะลิภาคอีสาน
แล้วแล้วเมื่อไหร่จะให้
แน่
และภาคเหนือ
แหม
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันบาท
สวัสดีครับ
กี่สมัยแล้วเนี่ยติดหนี้ไว้เนี่ย
ต่อตันข้าวหอมมะลิที่สิบสามจังหวัดภาคกลางหนึ่งหมื่นห้าพันบาทในเรื่องต่างๆภายใต้กรอบวงเงินที่สามารถจัดสรรได้พรรคท้องที่
นี้เรามาที่พรรคท้องที่ไทย อำเภอท่าตะโกและได้พบท่านหัวหน้าพรรคนายบัญชาเดชเจริญศิริกุลนะครับบัตรสีชมพูเบอร์สิบสี่เลือกได้ทั่วประเทศ ทั้งตำบลทั้งอำเภอทั้งจังหวัดนะครับอย่าสับสนว่าเบอร์สิบสี่บ้านผมไม่มีไม่ใช่สามารถเลือกได้ อยากได้คนท้องถิ่นดูแลท้องถิ่นดูแลชาวนาชาวไร่ ดูแลกำนันผู้ใหญ่บ้านดูแลประชาชนให้อยู่ดีมีสุขเดี๋ยวเราไปพบเสียงท่านหัวหน้าพรรคเลยครับ
สวัสดีครับ ผมบัญชาเดชเจริญศิริกุลนะครับหัวหน้าพรรคท้องที่ไทยนะครับวันนี้ วันที่แปดกุมภาพันธ์นะครับ ไปเลือกตั้งกันนะครับ พรรคท้องที่ไทยบัตรสีชมพูครับเบอร์สิบสี่ครับเบอร์สิบสี่ เลือกได้ทุกหน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศนะครับนโยบายพรรคของเรามีเด็ดๆหลายนโยบายนะครับโดยเฉพาะเราเน้นเรื่องปากท้องเป็นสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องราคาสินค้าเกษตรนะครับโดยเฉพาะข้าวข้าวโพดและมันและยางพาราตอนนี้ที่ถูกมากๆเลยคือข้าวนะครับข้าวหอมมะลิเราขีดราคาไว้ให้ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับต่อตัน และยี่สิบสามจังหวัดหอมมะลิเนี่ยราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทข้าวนาปรังที่เป็นปัญหาที่สุดก็คือ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยเกี่ยวข้าวสดแล้วมาขายได้เลยจะได้สัก แปดพัน เก้าพัน บาทจะได้คุ้มทุนที่ลงทุนไร่ละ ห้าพัน บาทครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของนโยบายพรรคท้องที่ไทยนะครับก็ฝากเชิญชวนนะครับวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับเวลา แปดโมงถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ช่วยกันไปเลือกครับ เบอร์ สิบสี่ บัตรสีชมพูครับพรรคท้องที่ไทยครับ ขอบคุณครับ